สวัสดีครับ พบกันกับ Bunny King ที วี อีกครั้งนะฮะ เป็นช่องของโปรแกรมซอฟต์แวร์ธรรมดา แนะนำโปรแกรมซอฟต์แวร์ธรรมดานะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำโปรแกรม แค่แนะนำชื่อของมันเฉยๆนะฮะ ยังไม่แนะนำวิธีการใช้นะฮะ เนื่องจากมันเยอะมากนะฮะ ครับผม โปรแกรมที่ผมจะแนะนำในวันนี้เกี่ยวกับการโหลดไฟล์ได้เร็วฮะ ทุกคนจะถามมาสำหรับคนที่เน็ตช้าหรือว่าเน็ตเร็วนะฮะสิบกว่าเมกแต่ทำไมยังช้าฮะ ผมก็เลยแนะนำวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะฮะ โปรแกรมแรกครับ นี่ฮะ Orbit ครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดทาง description ข้างล่างนะฮะ เป็นโปรแกรมที่เร็วพอสมควรนะฮะ ผมทดลองใช้โดยการโหลดเกมออนไลน์ที่ชื่อว่า Xshot ฮะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดผมโหลดธรรมดาที่ไม่มีโปรแกรมอะไรเนี่ย ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะฮะ เท่าที่จำได้ แต่พอผมเปลี่ยนเน็ตนะฮะ แล้วก็ลองโหลดแบบธรรมดาก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะฮะ แต่พอผมเริ่มใช้ Orbit เนี่ย จาก หนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ย กลายเป็น สี่สิบห้า นาทีครับ ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะฮะ ก็แนะนำให้ไปใช้ เดี๋ยวจะลงทาง description นะฮะ ครับผม โปรแกรมที่สองฮะ Torrent นะฮะ อ่า ทุกคนอาจจะรู้จักกันแล้วนะฮะ โปรแกรม Torrent นะฮะ ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้โหลดไฟล์แบบ Torrent นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นเกมออนไลน์นะฮะ ก็หาโหลดกันได้นะฮะ ก็เร็วพอสมควรนะฮะ อีกอันนึงขอแนะนำเลยนะฮะ Flashget ฮะ เร็วพอสมควร ไม่พอสมควรแหละเร็วมากนะฮะ ก็โหลดตัวเดียวกันนะ Xshot ฮะ เอ่อ Orbit สี่สิบห้า นาทีนะฮะ Torrent ก็ประมาณ ห้าสิบ ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ แต่ Torrent เอ่อ แต่ Flashget เนี่ย ประมาณแค่ สามสิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็เท่านั้นนะฮะ โหลด โหลดเร็วฮะ มันจะต่างกันแค่ สิบ กว่านาทีนะฮะ ก็ขอแนะนำสามโปรแกรมนะฮะ เดี๋ยวจะให้ลิงก์โหลดทาง description ข้างล่างนะฮะ ส่วนไอคนที่เห็นว่าไอไอ TaleRunner นี่ทำไมมันถึงมาขึ้นตรงนี้นะฮะ ก็พอดีว่าผมเผลอไปลบตัวเกมมันนะฮะ ก็เลยต้องโหลด patch ใหม่นะฮะ ก็สำหรับคนที่อยากได้ตัวของผมนะฮะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะให้ชื่อไปเป็นการส่วนตัว แล้วก็ add Skype ไปคุยนะฮะ เอ่อสำหรับคนที่เล่น Minecraft นะฮะ และอยากจะให้ผม cast นะฮะ คือตอนนี้ยังไม่พร้อม เพราะว่ายังไม่เคยเล่นนะฮะ Minecraft นะฮะ มีคนถามว่าไอไอไอ Minecraft เอส พี Minecraft อะไรเนี่ย พี่มีอยู่เนี่ย ก็ อ่า มีคนถามว่าพี่เล่นด้วยเหรอ ไม่แหละฮะ พอดีว่า พอดีอ่า พี่ที่ทำงานนะฮะ มาขอผมเล่นคอมนะฮะ เออขอโทษด้วยฮะ <laughs> ขอโทษด้วยนะฮะ นะฮะ ก็ มีคนมาถามว่าขอโหลด Minecraft ได้ไหมผมก็ไม่รู้มันคืออะไร ก็เลยให้เขาโหลดไปนะฮะ มันก็ขึ้นมาเป็นเกมอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ยังไม่ได้เล่นอะไรนะ พอมีคนเข้ามาคุยแบบส่วนตัวนะฮะ เขาบอกให้ผมลองเล่น Minecraft นะฮะ ก็จะลองเล่นดูนะฮะ <laughs> ครับผมแพร่มนานไปแล้วนะฮะ เดี๋ยว Minecraft อาจจะออกมาสักสองสาม สองสามคลิปนะฮะ ก็จะลองศึกษาดูนะฮะ แต่ว่าคนที่มาถามเรื่องซอฟต์แวร์ถามได้นะฮะ เพราะว่าถนัดเรื่องนี้นะฮะ ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม อ่าอย่าลืมนะฮะ เอาลิงก์โหลดได้ทาง description ข้างล่างนะฮะ ถ้าเกิดไฟล์หมดอายุหรือว่าเป็น free tier นะฮะ คอมเมนต์ขอ keygen ได้นะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ